มาตรึกตรองหาหลักหาการหาเหตุหาผล เมื่อหาเจอแล้วก็ยังว่าเชื่อยังไม่ได้อีกนะก็ยังต้องตามหาตามถามกับผู้รู้ทั้งหลายทั้งปวงอีกนะคะแล้วก็ปัญญาเกิดจากการอบรมจิตเจริญภาวนานั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูคุณค่าของปัญญาดอกไม้อ่านว่าอย่างไร ปัญญาถือเอาสิ่งที่ควรทั้งสิ่งที่ไม่ควรแปลว่าปัญญาตามหลักการพระพุทธศาสนาเขากำลังบอกเราว่าเมื่อคนเรามีปัญญาแล้วเราจะรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ควรทำและอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ควร ทำจึงเรียกว่าบุคคลนี้มีปัญญามันจึงเป็นที่มาของ value of wisdom ปัญญาคุณค่าหรือคุณค่าของปัญญานั่นเองดังนั้นปัญญาเปรียบเสมือนกุญแจดอกสำคัญของชีวิตแต่ละคนเพราะแต่ละคนปราศจากปัญญาได้ไหมไม่ได้ที่มาเรียนเพราะอยากมีสติและปัญญา ไปเรียนในระดับปริญญาเอกก็อยากจะมีปัญญาอยากจะมีความรู้เพราะปัญญาความรู้เปรียบเสมือนกุญแจดอกสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของเราเดินทางไปข้างหน้าอย่างถูกต้องดีงามได้ดังนั้นผู้มีปัญญาคือผู้ที่ควรมีความไตร่ตรองถึงเหตุและผลไม่ว่าจะเป็นข้อดีข้อเสียวิเคราะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วน อันนำมาซึ่งกระบวนการตัดสินใจที่จะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างถูกต้องเป็นธรรมหรือมีคุณค่ากับตนเองและครอบครัวตลอดถึงสังคมชุมชนและประเทศชาตินะคะดังนั้นทุกวันนี้ที่เขายอมกันเนี่ยเห็นเขาหาเสียงกันไหม ใครสามารถพูดได้มากกว่าพูดได้ดีกว่ามีวิสัยทัศน์ที่มากกว่าล้ำเลิศกว่าแปลว่าคนนั้นเป็นคนที่มีภูมิรู้ภูมิปัญญาหรือมีปัญญามากดังนั้นเขาจึงเชื่อและ มีการให้ความสำคัญว่าปัญญาคืออำนาจ ใครมีปัญญาเยอะเขานับถือเรานะทุกวันนี้นะไม่ใช่คนหล่อแล้วเขาจะนับถือไม่ใช่คนสวยแล้วเขาจะนับถือไม่ใช่คนรวยแล้วเขาจะนับถือไม่ใช่คนเก่งแล้วเขาจะนับถือเขานับถือคนมีปัญญาเพราะคนมีปัญญาเวลาหลายๆคนมีปัญหาอะไรสามารถหาทางออกให้กับชีวิตของเขาได้ ตัวที่สองคุณค่า value of wisdom ไปแล้วนะคะโอเค จบแล้วนะคะตัวที่สองประโยชน์ของปัญญาจำไว้นะประโยชน์ของปัญญาชีวิตสร้างสรรค์ที่ดีงามแก่สังคมเพื่อประโยชน์แก่มนุษยชาติทั่ว โลกเขาต้องการคนมีปัญญา ทั่วโลกเขาต้องการให้คนมีปัญญามาสร้างสรรค์ประโยชน์ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของเราสิว่าในฐานะที่เราเป็นคนมีปัญญาเรามองเห็นอะไรบ้าง ข้อสังเกตกับฐาน การสร้างสรรค์ของปัญญา คิดอะไรออกบอกอะไรได้ใช้อะไรเป็นเรียกว่าคนนี้มีปัญญา คิดอะไรไม่ออกบอกใครไม่ได้ใช้อะไรไม่เป็นเรียกว่าคนนี้ไม่มีปัญญา นะคะคิดแล้วสำเร็จแปลว่าคนนี้เป็นคนฉลาดทางปัญญาแล้วเอาปัญญาไปใช้ประโยชน์นำเงินเข้ากระเป๋าตนเอง ทัศนคติสำคัญกว่าความฉลาดความฉลาดคือรอบรู้ในสิ่งที่รู้นับได้ในสิ่งที่นับได้และเจนจบในสิ่งที่เรียนรู้มาแต่ทัศนคติเนี่ยจะสามารถบอกได้ว่าอะไรหนักอะไรเบาอะไรควรอะไรไม่ควรจนสามารถครองใจคนได้แต่ถ้าคนมีทัศนคติที่ดีบวกเป็นคนที่มีความชาญฉลาดคนนั้นจะเป็น number one people เป็นหมายเลขหนึ่งของมนุษย์เลย นะคะดังนั้นในฐานะที่นักเรียนมาแสวงหาปัญญาเราเคยดูย้อนไปหรือเปล่า เราเอาปัญญาไปทำอะไร ถามหน่อยเอาปัญญาไปทำอะไร นายก็ ตอบ ถ้าผมจบจากโรงเรียนนี้ไปแล้วผมจะมีงานที่ดีทำผมจะได้เป็นเจ้าคนนายคนผมจะได้รับราชการ ถามนางขอ ถ้ามีปัญญาแล้วจะเอาไปทำอะไรหนูจะเอาไปตั้งใจทำงานตั้งใจหาเงินมีบ้านมีรถมีนั่นมีนี่มีนู่นมีอะไรทุกอย่าง ถามว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นความรู้ชุดใหม่หรือเป็นความรู้ชุดเดิมคะ ผู้หญิงตอบ เป็นของใหม่หรือเป็นของเก่า เป็นของใหม่เพราะโลกทุกวันนี้แข่งขันกันหาวัตถุดิบมากกว่าหาจิตใจ แต่ ในยุคเดิมเขาแสวงหาปัญญาเพื่ออะไรคะเพื่อตอบตนเองได้ว่าเป้าหมายสูงสุดของเขาคืออะไร ถ้าเขาจากโลกนี้ไปแล้วเขาจะไปไหน แต่โลกปัจจุบันเกิดขึ้นมาเรียนให้เยอะหาเงินให้เยอะมีบ้านหลายหลังมีรถหลายหลังมีเมียหลายคนมีสามีหลายคนมีเงินเยอะๆตอบกิเลสตัณหาของตนเองได้มาซึ่งความฉลาดแต่เมื่อมีความทุกข์มากลับกลายเป็นว่า